But I keep on falling. But I keep on falling.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับแบงค์ยูสคาและรถมือสองสมยงคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับผมวันนี้แบงค์มากับ mg5 หรือ mg5 นั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นตัว D Plus นั่นเองนะครับผมเป็นตัวรองท็อปเลยนะคันนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับผมมาเดี๋ยวผมมาชมกัน สำหรับคันนี้นะครับเป็นสีดำเดิมโรงงานเลยนะด้านหน้านะครับผมอ่ะก็จะมีตัวคาเมล่านั่นเองนะครับเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาเลยนะสำหรับรถคันนี้นะ อ่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมมีไฟ daylight ให้ด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้นะ ตัวนี้เป็นตัว D พัทนะครับผม D พัทจะให้เป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดมาเลยนะเดิมโรงงานเป็นล้อใบพัดห้าก้านนะครับผมสำหรับตัว D พัทนะ หูกระจกเป็นหูกระจกสีตัวรถแล้วก็มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่หูกระจกนะและที่สำคัญคือมีกล้องด้วยนะครับผมทั้งสองด้านเลยนะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผมก็จะเห็นทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะกุญแจก็จะเป็นกุญแจ keyless สามารถคีย์นั่นเองนะครับ อ่า สำหรับด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายตัวนี้นะครับผมถ้ามองด้านข้างนึกว่าเบนซ์นะครับผมสำหรับคันนี้นะหรูหราม้าเห่าเลยอ่า สำหรับด้านท้ายนะครับผมก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผมไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ในโคมเดียวกันนะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังสามจุดนะครับและกล้องมองหลังอีกหนึ่งตัวนะครับ โลโก้นะครับผม Dynamic mg5 นะครับ เดี๋ยวผมเปิดท้ายดูด้านท้ายนะครับผมคือกว้างมากๆเลยทีเดียวนะสำหรับรถคันนี้นะครับ มีถาดรองให้เรียบร้อยนะสำหรับคันนี้ เดิมเลยไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวผมพาไปชมความหรูหราสำหรับภายในกันต่อครับ สำหรับความหรูภายใน mg5 นะครับมีอะไรมาให้บ้างกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เซ็นทรัลล็อกไฟฟ้าระบบ push start พวงมาลัย multifunction นะระบบสั่งการด้วยเสียงนะแอร์แบ็ก คู่หน้านะครับ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะครับหน้าจอมาสิบนิ้วเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะอ่ะ กล้องมองหลังสามร้อยหกสิบองศาอ่าและที่สำคัญคือมีโหมด สาม ดี ด้วยนะครับผมอ่าอันนี้เดินหน้าก็ยังมีกล้องนะครับผมทั้งเดินหน้าและถอยหลังเนี่ยอย่างจ้าบอะครับ อ่าเรามาดูคอนโซลกันต่อนะครับคอนโซลก็จะบอกอะไรบ้างนะครับผมปรับอุณหภูมิแอร์นะครับผมอ่าโหมด ให้เลือกว่าโหมดมีโหมดอะไรบ้างนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะ อ่ามีเครื่องเสียงมีบลูทูธนะครับอ่าระบบ ตัวนี้นะครับผมก็ยังมี ยู เอส บี ให้ สอง พอร์ตนะ และพอร์ตหลัง หนึ่ง พอร์ต เกียร์เป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับผม แปด speed เลยนะสำหรับรถคันนี้เบรกมือไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับผมคอนโซลอย่างสวยครับผมอ่ะตัวนี้เป็นตัว D พัทนะครับผมก็จะมาด้วยอะไรนี่เลยสำคัญเลยชืบ อ่า เปิดเลยซันรูฟนะครับสำหรับรถคันนี้นะ ภายในเป็นสี two-tone ดำแดงนั่นเองนะครับผมเป็นเบาะหนังดำแดงและแผงประตูก็จะเป็นดำแดงด้วยนะครับผมความหรู มีให้มากมายเลย และที่สำคัญคือกว้างมากๆเลยนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ mg5 คันนี้สำหรับคันนี้นะครับผมเป็น mg5 ตัว D Plus นั่นเองนะครับผมรถจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะครับผมคันนี้อยากจะบอกว่าน้อนๆป้ายแดงนะครับผมคันนี้ประหยัดไปถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเลยใครที่มองหารถ mg5 แล้วจะไปออกป้ายแดงนะ มาออกมือสองกับผมดีกว่าประหยัดไปถึงแสนหกเลยนะครับค่าตัวของน้องคือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันหกร้อย บาท ใครที่สนใจรถคันนี้สามารถโทรหาแบงค์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม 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 หก ห้า สอง นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม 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 หก ห้า สอง นะครับ เบอร์ผมสามารถ add แล้วขึ้นไลน์เลยนะครับผมทักมาคุยกันก่อนได้นะ ออกรถได้ทั่วไทยส่งรถทั่วประเทศ ใครที่สนใจรถคันนี้ของแถมที่ผมจะให้นะครับผมฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษี และที่สำคัญคือทำสัญญาถึงหน้าบ้านฟรีเลยนะครับผมอ่ะก่อนจากกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการพลาดรถสวยๆคันต่อๆไปสำหรับคันนี้ใครที่ออกรถกับแบงค์นะรับไปเลย ห้าพัน บาทนะครับผมอ่าสนใจใช่ไหมรีบโทรหาผมทันทีนะครับผมสำหรับวันนี้แบงค์ลาไปก่อนสวัสดีครับ